สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องของการ์ด Kitasan Black นะครับผมซึ่งการ์ด Kitasan Black เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดระดับ top meta นะครับและกำลังใกล้เข้ามาที่จะเข้าในส่วนของตู้กาชาที่เรากำลังจะได้เจอกันนี้แล้ว หลายๆคนเนี่ยก็คงจะทำการเตรียมเพชรเอาไว้สำหรับในการที่จะเปิดการ์ด Kitasan Black กันไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าการที่จะเปิดการ์ด Kitasan Black เพื่อมาใช้งานนั้นเนี่ยให้ได้ผลมากที่สุดนะครับผมและมีความสามารถสูงที่สุดเท่าที่ตัวการ์ดจะทำได้เนี่ยมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะมาดูในส่วนของ Unique Skill หรือว่า Passive ของตัวการ์ดกันก่อนนะครับผมโดยที่ Passive ของตัวการ์ดนั้นเนี่ยจะทำงานตั้งแต่เลเวล สามสิบ ขึ้นไปนะครับโดยการ์ด Kitasan Black นี้นะครับผมจะให้ในส่วนของ Training Effectiveness เพิ่มขึ้นนะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังให้ในส่วนของ Specialty Priority ด้วยนะครับผมโดยการ์ดใบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสามารถในส่วนของ Unique Skill หรือว่า Passive Skill เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าจะได้ผลในการฝึกเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วนะครับยังได้ในส่วนของอัตราความสำเร็จที่จะออกในการฝึกรุ้งเนี่ยมากขึ้นอีกด้วยครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของค่า status ต่างๆของการ์ด Kitasan Black กันเลยดีกว่านะครับผมเนื่องจากว่าการ์ด Kitasan Black นะครับผมเป็นการ์ดระดับ top tier meta แต่มันก็จะมีอะไรอยู่เล็กๆ น้อยๆเนี่ยแหละที่ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องเสียเงินเพิ่มนะครับผมโดยการ์ด Kitasan Black นะครับผมได้ทำการแยกในส่วนของระดับเลเวลเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยจะเริ่มตั้งแต่เลเวลสามสิบ หรือว่าโดยที่ไม่ปลดเลยนะครับผมเลเวลสามสิบห้า หรือว่ามีการปลดหนึ่งนั่นเองนะครับเลเวลสี่สิบ กับการปลดสองเลเวลสี่สิบห้า การปลดสาม แล้วก็เลเวลห้าสิบ การปลดสี่ หรือว่าปลดตันนั่นเองนะครับผมโดยเรามาดูในช่องแรกกันดีกว่านะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะให้ในส่วนของ Friendship Bonus นะครับโดยที่ในเลเวลสามสิบ นะครับผมจะได้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลเวลสามสิบห้า นะครับผมจะได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมเลเวลสี่สิบ เนี่ยจะได้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่สิบห้า จะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเลเวลห้าสิบ ก็จะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ ถัดมานะครับผมเรามาดูในส่วนของ Mood Effect กันนะครับผมซึ่ง Mood Effect นี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถเก็บเกจของการ์ดได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่เลเวลสามสิบ นั้นเนี่ยจะได้ในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลเวลสามสิบห้า นั้นได้อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับเลเวลสี่สิบ นี้จะได้ทั้งหมด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่สิบห้า จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์และเลเวลห้าสิบ จะได้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันครับ ถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Training Effectiveness นะครับผมโดยที่ค่านี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มในส่วนของความสามารถหรือความแรงในการฝึกของเราได้นะครับผมซึ่งก็จะเป็นค่าเดียวกับในส่วนของ Passive Skill นั่นเองนะครับโดยเลเวลสามสิบ นะครับจะเพิ่มทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ครับเลเวลสามสิบห้า นั้นเนี่ยจะได้ หกเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่สิบ ได้ แปดเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่สิบห้า ได้ สิบเปอร์เซ็นต์และเลเวลห้าสิบ ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันครับ ถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Initial Friendship Gauge นั่นเอง หรือว่าเกรดเริ่มต้นของตัวการ์ดนะครับผมในเลเวล สามสิบ นี้นะครับผมจะได้เกรดการ์ดทั้งหมด ยี่สิบห้า เลเวล สามสิบห้า นั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด เลเวล สี่สิบ จะเป็น สามสิบ เลเวล สี่สิบห้า จะเป็น สามสิบสอง และเลเวล ห้าสิบ จะได้เกรดทั้งหมด สามสิบห้า นั่นเองครับ ถัดไปนะครับผมนั่นก็จะเป็นค่า Race Bonus นะครับ โดยค่า Race Bonus นั้นเนี่ยจะมีความสามารถเกี่ยวกับในเรื่องของเวลาเราไปทำการเอาไปแข่งนะครับผมและในตอนจบเนี่ยจะได้ในส่วนของค่า stat ต่างๆ เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม โดย Race Bonus นะครับในเลเวล สามสิบ นั้นเนี่ยจะได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวล สามสิบห้า ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ เลเวล สี่สิบ สี่สิบห้า และ ห้าสิบ เนี่ยก็จะได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้เนี่ยก็เลยเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันมากนะครับผมสำหรับในส่วนของค่านี้ ถัดไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของค่า fan bonus นั่นเองครับ โดยค่า fan bonus นั้นเนี่ยเวลาเราเอาม้าไปแข่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแข่งนอกรอบหรือว่าแข่งตาม mission นั้นเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของแฟนคลับมาใช่ไหมครับผม โดยแฟนคลับนั้นเนี่ยจะมีผลต่อเนื่องก็คือช่วยในเรื่องของท่าไม้ตายที่จะต้องทำตามเกณฑ์เพื่อที่จะให้เลเวลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยยังเอามาใช้ในส่วนของการปั่นแต้มให้แก่คลับของเราได้อีกด้วยนะครับ โดย fan bonus ของการ์ด Kitasan Black นั้นนะครับผมในเลเวล สามสิบ เนี่ยจะได้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวล สามสิบห้า อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลเวล สี่สิบ เนี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลเวล สี่สิบห้า ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็เลเวล ห้าสิบ นะครับผมก็จะได้อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ถัดไปนะครับผมเรามาดูกันในส่วนของ Hint Level หรือว่า เลเวลของเวลาที่เราได้สกิลมานะครับผมจะลดมากลดน้อยเนี่ยเราให้ดูอยู่ที่เลเวลตรงนี้นะครับ โดยที่การ์ดเลเวล สามสิบ นะครับผมจะ Hint Level อยู่ที่เลเวล หนึ่ง นะครับ เลเวล สามสิบห้า เนี่ยก็เป็น Hint Level หนึ่ง เช่นกัน เลเวล สี่สิบ เนี่ยก็ยังคงเป็น Hint Level หนึ่ง ครับ และเลเวล สี่สิบห้า กับเลเวล ห้าสิบ เนี่ยถึงจะเปลี่ยนเป็นเลเวลที่ สอง นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับผมนั่นก็คือค่า Hint Frequency ครับผม โดย Hint Frequency เนี่ยจะเป็นในส่วนของอัตราการออก Hint Skill นั่นเองนะครับผมเราจะได้รับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมีอัตราการออกเยอะแค่ไหนก็จะอยู่ที่ค่านี้นะครับผม โดยที่ในส่วนของเลเวล สามสิบ นะฮะจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวล สามสิบห้า เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เลเวล สี่สิบ เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และเลเวล สี่สิบห้า กับเลเวล ห้าสิบ เนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับผม ต่อไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนแตกต่างเลยนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ โดยที่อันนี้แหละเรียกได้ว่าเป็นจุดที่จะต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของค่า power bonus นะครับผมหรือว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเวลาคุณทำการฝึกกับการ์ดใบนี้นะครับผมจะได้ในส่วนของค่าโบนัสเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแต้มนั่นเองครับ โดยในเลเวล สามสิบ ของการ์ดใบนี้นะครับผมจะยังคงไม่มีค่านี้นะครับผมและจะเริ่มมีก็ต่อเมื่อคุณทำการปลดหนึ่งหรือว่าเลเวล สามสิบห้า นั่นเอง โดยที่จะได้มาหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็เลเวล สี่สิบ สี่สิบห้า กับเลเวล ห้าสิบ เนี่ยก็ได้ หนึ่ง แต้มเช่นกันครับ ในตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดต้องการค่านี้นะครับ เพียงแค่ปลดหนึ่งก็เพียงพอแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไม้เด็ดเลยทีเดียวนะครับผมอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับผมว่าการ์ด Kitasan Black นั้นเนี่ยมีความสามารถนะฮะนั่นก็คือการที่เขาได้มาอยู่ในระดับ top tier นั้นเนี่ยต้องเรียกได้เลยว่าการ์ด Kitasan Black นั้นเนี่ยมีค่าในส่วนของ Specialty Priority เนี่ยสูงมากเลยครับผมโดยที่การ์ดใบนี้เนี่ยมีค่า Specialty Priority อยู่ที่ แปดสิบ เรียกได้ว่าถ้าเกิดในกรณีอยู่ในยุคเดียวกันกับการ์ดใบนี้นะครับผมไม่มีการ์ดใบไหนเลยนะที่มีค่า base ของค่า Specialty Priority แบบนี้เนี่ยเยอะถึงขนาดนี้นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับการ์ดใบนี้นะฮะในเลเวล สามสิบ สามสิบห้า และ สี่สิบ นะครับผมการ์ดใบนี้จะยังไม่มีค่านี้เลยนะครับผมโดยที่เลเวล สี่สิบห้า นะครับผมจะมีอยู่ที่ สี่สิบ และเลเวล ห้าสิบ เนี่ยมันจะมีอยู่ที่ แปดสิบ นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเราจะต้องเปิดถึงเลเวล สี่สิบห้า กันเลยทีเดียวหรือว่าปลด สาม นะครับถึงจะมีค่านี้นั่นเองครับแต่อย่าลืมนะครับผมว่าการ์ด Kitasan Black นั้นเนี่ยจะมีในส่วนของ Unique Skill หรือว่า Passive Skill ของตัวเองนะครับผมที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของค่านี้นะครับแต่ถึงแม้ตัวเกมนะครับจะไม่ได้มีการบอกตรงๆว่าในส่วนของ Passive Skill เนี่ยจะให้ในส่วนของค่านี้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะยึดอยู่ที่ว่าให้อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดในกรณีคุณกดมาเพียงแค่เลเวล สามสิบ หรือว่าถึงเลเวล สี่สิบ คือปลด สอง นั้นเนี่ยก็พูดง่ายๆคือการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของค่า Special Priority เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมซึ่ง ยี่สิบ นั้นเนี่ยมีอัตราการติดที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับผมเผลอๆเนี่ยบางทีเนี่ยเล่นไปทั้งเกมเนี่ยอาจจะเจออาการแบบว่าติดลุ้งเพียงแค่ หนึ่ง หรือ สอง ครั้งทั้งเกมเลยก็มีเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าเกิดในกรณีถ้าคุณงบน้อยหรือว่าคุณดวงซวยมากๆเนี่ยเปิดการ์ดออกไม่ออกนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าจะนำการ์ดใบนี้มาใช้เนี่ยก็จะต้องทำการสวดมนต์กันสักนิดนึงแหละเพราะเนื่องจากว่าการ์ดใบนี้นะครับผมจะสามารถทำงานได้ดีมากที่สุดเนี่ยก็คือตั้งแต่เลเวล สี่สิบห้า ขึ้นไป จริงอยู่ว่าในส่วนของเลเวล สี่สิบห้า นะครับผมจะได้ค่านี้อยู่ที่ สี่สิบ นะฮะแต่ว่ามีในส่วนของ Passive Skill ช่วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าจะมีในส่วนของเกจ Special Priority เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดในกรณีคุณเปิดได้ถึงปลดตันนะครับผมคุณก็จะมีค่า Special Priority เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ ร้อยหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมไม่ได้หมายความว่ามีค่านี้ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยแล้วมันจะติดทุก turn นะครับผมเพราะเนื่องจากว่าค่านี้เนี่ยมันไม่ได้วัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าให้จำเอาไว้ว่าค่านี้เนี่ยยิ่งมีสูงเท่าไหร่อัตราการออกนะครับผมมันก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนสำหรับการ์ดคิตะซันแบ็กนะครับผมถึงแม้ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากเลย เพราะเนื่องจากว่าการ์ดคิตะซันแบ็กนั้นเนี่ยมีชุดสกิลที่เราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับผมแล้วก็มีความสามารถสูงมากเป็นการ์ดระดับ top tier meta แต่ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปในส่วนของค่า Friendship Bonus นะครับผมแล้วก็ในส่วนของค่า Training Effectiveness เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าการ์ดใบนี้เนี่ยให้ Friendship Bonus เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเลเวลห้าสิบ แล้วก็ตามเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับผมและในส่วนของ Training Effectiveness เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมโดยถึงแม้ว่าจะมี Passive Skill นะครับผมแต่ Passive Skill นั้นเนี่ยจะให้โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับเท่ากับว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะมี Friendship Bonus อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และมี Training Effectiveness เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ถ้าให้พูดกันจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับการ์ดคิตะซันแบ็กเนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราอ่านค่าการ์ดเป็นนะครับเราจะพบได้เลยว่าการ์ดใบนี้นะครับผมมันมีความเบามากครับใช่แล้วครับผมตรงนี้เนี่ยคุณฟังกันไม่ผิดหรอกการ์ดคิตะซันแบ็กนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเบาเอามากๆครับผมเมื่อเทียบกับการ์ดใบอื่น จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปเทียบกับใบไหนเลยก็ได้นะครับผมให้เราเทียบกันในส่วนของการ์ด Special Week ที่เป็นการ์ดอีเวนต์แจกนะครับผมจะพบได้เลยว่าการ์ด Special Week เนี่ยให้ในส่วนของ Status ในส่วนของการฝึกเนี่ยสูงกว่าการ์ดคิตะซันแบ็กเสียอีกนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าการ์ดคิตะซันแบ็กเนี่ยที่มันเป็นในส่วนของ top tier meta ได้นะครับผมมันไม่ได้มาจากการที่ว่าตัวของมันเองเนี่ยมีความแรงนะฮะแต่ทว่ามันมาจากชุดสกิลของการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับผมโดยสกิลของการ์ดใบนี้นะฮะเรียกได้ว่าสามารถที่จะใช้งานได้กับทุกตัวละครทุกแผนการวิ่งเลยนะครับผมมีเพียงแค่ไม่กี่สกิลเท่านั้นที่จะกำหนดให้ใช้ในส่วนของระยะไกลหรือว่าแผนการวิ่งหนีเท่านั้นนะครับโดยในส่วนของการ์ดใบนี้เนี่ยจะให้สกิลทองนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ Professor นะครับผมโดยที่สกิลทองของการ์ดใบนี้นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วในตอนเข้าโค้งนะฮะซึ่งเป็นสกิลที่ดีมากๆหนึ่งสกิลเลยครับผมและสามารถที่จะใช้ได้กับทุกแผนการวิ่งเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้ถ้าเกิดในกรณีคุณมีนะฮะก็จะสามารถเอาสกิลนี้ไปใช้งานได้ทันทีนะครับผมอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะในเรื่องความแรงเนี่ยอาจจะไม่สู้กับการ์ดใบอื่นนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายและใช้งานได้กับเกือบทุกตัวเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของสกิลของการ์ดคิตะกันดีกว่านะครับผมโดยการ์ดคิตะซันแบ็กเนี่ยจะให้ทั้งหมด แปด สกิลนะครับผมซึ่งเป็นสกิลขาวนะฮะบวกด้วยสกิลที่เป็นสกิลทอง หนึ่ง สกิลนะครับผมโดย สี่ สกิลแรกนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสกิล Overall ที่สามารถใช้งานได้กับม้าทุกตัวเลยนะครับ โดยที่จะมีสกิลที่ช่วยเพิ่มความเร็วในทางโค้ง มีสกิล Recovery ในส่วนของทางโค้ง มีสกิล Recovery ในส่วนของทางตรง แล้วก็มีสกิลประตูที่ช่วยลดอัตราการออกตัวช้านั่นเองนะครับผม ส่วนอีก สี่ สกิลนั้นเนี่ยเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะ จำกัดในส่วนของแผนการวิ่งแล้วก็ระยะทางสักนิดหนึ่งนะครับผมโดยที่จะมีสกิล Recovery และก็มีสกิลทางโค้งเนี่ยเป็นในส่วนของระยะไกลนะครับแล้วก็อีกสองสกิลสุดท้ายนั้นเนี่ยจะเป็นสกิลสำหรับแผนหนีล้วนๆนะฮะซึ่งสี่สกิลที่ว่ามานี้เนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราเล่นสายอื่นและระยะอื่นเราก็จะไม่ได้ใช้นะครับผมแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันมีสกิลที่สามารถใช้งานได้ดีเนี่ยอยู่ที่สี่สกิลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสกิลทองก็ยังคงทรงพลังมากๆด้วยนะครับผมซึ่งเป็นสกิลที่ใช้งานง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสายอย่างที่ได้บอกไปนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันจึงทำให้การ์ดใบนี้นะครับผมเป็นการ์ดที่มีความสามารถและติดอยู่ในระดับ top meta อย่างยาวนานนะครับผมสรุปโดยรวมเลยนะครับผมสำหรับการ์ด Kitasan Black นั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีคุณอยากจะเอามาใช้งานอย่างเต็มที่นะครับผมอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณควรที่จะกดให้ได้อยู่ที่ปลดสามหรือเลเวลสี่สิบห้าหรือถ้าจะจะให้ดีเนี่ยก็คือเอาปลดเต็มไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีว่ามีงบน้อยหรือว่าดวงซวยจัดเนี่ยเปิดไม่ออกนะครับผมแล้วเราจะทำยังไงดีในเมื่อเรากดออกมาแล้วเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ไหมก็ต้องขอบอกว่าสามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดในกรณีคุณเปิดออกมาเพียงแค่แบบใบเดียวหรือว่าปลดไม่ถึงเลเวลสามนะเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกันเพียงแต่ว่าในตอนช่วงในเวลาเล่นเนี่ยอาจจะต้องภาวนาให้มันทำการติดลุงหน่อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าการ์ดใบนี้เนี่ยไม่มีในส่วนของค่า Special Priority เลยนะครับผมไอ้คันจะหวัง Passive อยู่ที่ ยี่สิบ เนี่ยก็มันจะน้อยไปหน่อยนะฮะอีกทั้งนะครับผมตัวการ์ดเนี่ยถึงแม้มันจะปลดตันแล้วนะครับผมมันก็ยังมีความเบามากอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วใช่ไหมมันได้เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Friendship Bonus อะแล้วก็ได้ในส่วนของ Training Effectiveness เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมถ้าเกิดในกรณีคุณเปิดเพียงแค่เลเวลสามสิบ สามสิบห้า หรือว่า สี่สิบ เนี่ยมันก็จะยิ่งน้อยไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงตอนที่เขายังมีประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะฮะหรือว่ายังไม่ถึงตั้งแต่ปลดสามขึ้นไปนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการแบกค่า status ให้แก่คุณได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เทียบกันแล้วเนี่ยการ์ด เอส อาร์ หรือว่าการ์ดอีเวนท์ที่แจกให้เนี่ยยังมีความแรงมากกว่านะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าการ์ดใบนี้มันไม่ดีนะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยมันยังคงดีอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลเวลต่ำก็ตามนะฮะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกรณีคุณอยากจะเปิดการ์ดใบนี้นะครับผมให้คุณลองชั่งใจดูว่าสามารถเปิดได้จนถึงในส่วนของการที่จะทำให้มันประสิทธิภาพเต็มที่หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมถ้าเกิดในกรณีคุณไม่สามารถทำให้ในส่วนของการ์ดใบนี้เนี่ยใช้งานได้อย่างเต็มที่นะฮะผมแนะนำให้ทำการข้ามและไปรอการ์ดใบอื่นจะดีกว่านะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยสำหรับการ์ดเพียงแค่ใบเดียวเนี่ยจะทำให้ผมได้มาสังยืดยาวถึงขนาดนี้เลยนะครับผมซึ่งผมเองก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทำการรู้ไว้ว่าตัวการ์ดนั้นนะครับผมมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะแค่เปิดมาแล้วจบนะคะมันจะมีในส่วนของจุดที่ มีความสามารถสูงสุดของการ์ดใบนั้นๆอยู่นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์จากการที่ผมเล่นในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันแรกที่เซิร์ฟเปิดจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมเลยก็อยากจะมีความรู้ดีๆอะไรพวกนี้ก็จะเอามาแชร์กันต่อนะครับผมและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆของทางช่องสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ